อุตรดิตถ์ดินแดนท่าเหนือ มีตำนานมากเหลือ ถิ่นเหนือแดนเมืองลับแล มีเวียงเจ้าเงาะน้องงามงามหมอกภูน้องไปแล ถิ่นคนสัจจะเที่ยงแท้ ลับแลแดนคนจริง ใจ อุตรดิตถ์ดินแดนความฝัน มีผลไม้มากพัน ทั้งถิ่นเหนือ แดนใต้ ทุเรียนลานสาสับปะรดหวานชื่อดังทั่วไทย เหล็กน้ำพีลือไกล ถิ่นสักใหญ่เคยรุ่ง เรืองพระแท่นศิลาอาสถิตจิตใจ หลวงพ่อเพชรองค์ใหญ่ศูนย์รวมใจ พระคู่ เมืองอีกองค์พระฟังเมืองสวรรคบุรีรุ่งเรือง อนุสาวรีย์คู่เมืองคือท่านพ่อพระยา พิชัย อุตรดิตถ์ดินแดนสวรรค์ มีเขื่อนสิริกิติ์กั้น ปิดลำน้ำนานเอาไว้ มีภูสอยดาวกันเขตไทยลาวผู้ดูเชื่อมไทย ให้ชาวอุตรดิตถ์ยิ่งใหญ่ รวมน้ำใจ ทำความดี พระแท่นศิลาอาสถิตจิตใจ หลวงพ่อเพชรองค์ใหญ่ศูนย์รวมใจ พระคู่ เมืองอีกองค์พระฟังเมืองสวรรคบุรีรุ่งเรือง อนุสาวรีย์คู่เมืองคือท่านพ่อพระยา พิชัย อุตรดิตถ์ดินแดน สวรรค์ มีเขื่อนสิริกิติ์กั้น ปิดลำน้ำนานเอาไว้ มีภูสอยดาวกันเขตไทยลาวผู้ดูเชื่อมไทยให้ชาวอุตรดิตถ์ยิ่งใหญ่ รวมน้ำใจทำความดี
ค่ะ ที่น้องถืออยู่นี้เป็นทุเรียนหลงลับแลนะคะ ทุเรียนหลงลับแลต้นเดิมอยู่ที่ม่อนน้ำจำหมู่ที่ 7 บ้านผาโมกตำบลแม่พูนอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ เจ้าของต้นดั้งเดิมก็คือนายดงนางหลงอุปละนะคะ ซึ่งอยู่บ้านนาปอยนะคะตำบลหัวดง นะคะตำบลแม่พูนตำบลหัวดงของอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ แล้วก็ในส่วนของทางด้านทุเรียนหลงลับแลเนี่ยเมื่อก่อนอาจจะเป็นพันธุ์พื้นเมืองนะคะ แล้วก็ใช้เมล็ดในการเพาะปลูกจนกระทั่งกลายพันธุ์มาเป็นหลงลับแล การที่เป็นหลงลับแลสืบเนื่องมาจากว่าได้รับรางวัลชนะเลิศในการประกวดมานะคะ หลังจากนั้นหลังจากที่เราได้ทำการประกวดมาแล้วได้รับรองพันธุ์นะคะ ตั้งแต่ปี 2520 ต่อมาเราได้รับรองพันธุ์เมื่อวันที่ 20 กันยายน 2521 นะคะ ต่อมาในปี 2528 สำนักงานเกษตรอำเภอลับแลนะคะ ก็ได้ให้การสนับสนุนเกษตรกรในตำบลแม่พูนของเรานำยอดทุเรียนหลงลับแลจากต้นเดิมมาขยายพันธุ์ โดยการวิธีการเสียบยอด นั่นก็คือเป็นที่มาทำให้ทุเรียนของเราได้รับเป็นทุเรียน GI ทางภูมิศาสตร์ เราเรียกได้ง่าย ๆว่าปัจจุบันนี้ทุเรียนหลงหลินลับแลของเรานั้นนะคะ ก็ได้เป็นทุเรียน GI โดยสมบูรณ์แล้ว โดยเฉพาะในปัจจุบันนี้ท่านจะสังเกตได้ว่า ถ้ามีคำว่าหลงต้องมีคำว่าลับแลต่อ ถึงจะเป็น GI ของแท้จากลับแล เป็นพืชเศรษฐกิจก็ว่าได้ แต่เป็นผลไม้เศรษฐกิจก็ว่าได้ สามารถทำรายได้ให้กับเกษตรกรของเราอย่างมากมายด้วยกัน โดยเฉพาะปัจจุบันนี้มีหลากหลายพื้นที่ที่นำทุเรียนหลงลับแลของเราไปปลูก อาจจะรสชาติลูกคล้ายคลึงกัน แต่รสชาติอาจจะไม่เหมือนกัน รสชาติของทุเรียนหลงลับแลนั้น จะหวานหอมนะคะ กลิ่นเนี่ยจะหอมเหมือนดอกไม้ป่า แล้วก็จะเนียนนุ่มเขาบอกว่า ขอโทษนะคะ ละลายในปากเลยอะไรประมาณนี้ ใครที่ยังไม่ได้ลองนะคะ ต้องลองแล้วโดยเฉพาะท่านผู้มีเกียรติที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดนะคะ ต้องทานกันให้ได้ โดยเฉพาะกิจกรรมนี้เราจัดกันถึงวันที่ 22 มิถุนายน ทางด้านโดมนะคะ สีขาวนั้นเราจะมีทุเรียนหลงหลิน และก็หมอนทองให้ท่านได้ซื้อไปรับประทานกันในราคาที่ถูกกันจริงๆ และหลังจากที่ ทำพิธีเปิดเสร็จเรียบร้อยในวันนี้จะขออนุญาตเปิดเวทีนี้ให้กับองค์กรนะคะให้กับองค์กรวันนี้ต้องบอกว่าเป็นภาคประชาชนนะคะที่จะมาช่วยนะคะจังหวัดอุตรดิตถ์ของเราในการเปิดประมูลทุเรียนค่ะเราจะคอยดูกันนะคะว่าในวันนี้ทุเรียนที่ประมูลไปได้นั้นสามารถที่จะทำให้ช่วยอะไรได้บ้างเดี๋ยวต้องรอให้น้องๆจากหอการค้ามาเปิดเผยในตรงนี้และในโอกาสนี้ขออนุญาตเข้าสู่ในช่วงของพิธีการค่ะลำดับนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านสิริวัฒน์บุภาเจริญผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะประธานในพิธีทางด้านบนเวทีและขออนุญาตเรียนเชิญท่านนิรชาบัณฑิตชาติท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ประจำที่แท่นกล่าวรายงานเรียนเชิญค่ะ